สิ
If inversely proportional to square root of b
สิ่งที่ได้จากโจทย์คืออะไรครับ
and a เท่ากับ 12เว้น9
จะได้อะไรกับอะไร
ได้สี่เหลี่ยม
A เท่าไหร่
32
ไม่ใช่ เอาสมการแปรผันก่อน คำว่า A แปรผันตรงกับ 1 ส่วน b กำลังสองใช่ไหม คำว่าอ๋อ square root of ต้องเป็นรากที่ 2 ของ b นี่คือ square root of b เป็นอย่างนี้ เขียนไว้ลูก A แปรผัน แปรผกผัน ก็คือต้องแบบนี้ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า A เท่ากับ k ส่วนด้วย root b อย่างนี้ โอเคไหมจำไว้ลูกจำไว้ square root คือรากที่2ต่อไปก็ว่าและ a เท่ากับ 32 เมื่อ b เท่ากับ 9เพราะฉะนั้น 32 เท่ากับ k ส่วนด้วย root 9 k ส่วนด้วย root 9 เป็น 3 เพราะ k จึงเป็น 32 คูณ 3 ครับ k เป็น 96 ได้ทุกอย่างเลยให้หา b เมื่อ a เท่ากับ 6 เพราะฉะนั้น a เท่ากับ 96 ส่วนด้วย root b ครับ 96 เท่ากับ 96 ส่วนด้วย root b เอ้า root b เป็น 1 ป่ะเพราะฉะนั้น b ก็เลยเป็น 1 ครับ จบเลยคราวนี้ก็มันจริงๆมันแค่อารัมภบท เขาว่า current flow คือเป็นตัวแปร y เนี่ยลูกแปรผันตรงแปรผกผันกับอะไรครับ กับ resistance ครูให้เป็น x เห็นไหมเพราะฉะนั้นครูได้แค่ y แปรผันผกผันกับ 1 ส่วน x แปรผัน แปรผกผันกับ x แบบนี้แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นก็ได้อะไรครับ y ก็เป็น k ส่วน x แค่นี้เองลูกเขาบอกว่าถ้า current ก็คือถ้าปัจจุบันนี่ถ้า current เป็น 2.5 ถูกไหมลูกแล้วจะได้ y เป็น 20นะเราก็จะหาค่า k ได้นะครับเพราะ20 เท่ากับ k ส่วนด้วย 2.5 k จึงเป็น 50 นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ y เท่ากับ 50 ส่วนด้วย x อ่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้หาค่า y ลูกเมื่อ x เป็น 5 ตอบเท่าไหร่เท่ากับคิดให้หน่อยถ้า x เป็น 5 y ก็คือเป็น 50 ส่วน 5 อีกลูกนี่ไงก็คือ 10นี่เห็นปะก็โจทย์เขาให้มาเรียบร้อยแล้วนี่นี่เราได้ตัวนี้แล้วนี่
คำตอบก็คือ10
ใช่แล้ว
10 y เท่ากับ kx
นี่ เขาบอกว่า y ตัวแปร y แปรผกผันใช่ลูกนี้แปรผกผันนะ inverse ลูกกับ x กำลัง3แสดงว่า y ปึ๊บ1ส่วน x กำลัง3เขาบอกว่าถ้า x is เป็น3เท่าเห็นไหมลูกจากค่าเดิมแสดงว่ามามุกเดิมไปแล้วถ้า x 2เป็น 3x 1แล้วค่าของ y จะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก็ได้ว่าใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้น x 1ส่วน x 3ก็จะกลายเป็นส่วน x 2ก็จะเป็น1ส่วน3เพราะฉะนั้น y แปรผกผันแบบนี้มันจะสลับกันนะลูก y 2ส่วน y 1ถ้าแปรผกผันแปรผันตรงจะเป็นอะไรครับ x 2ส่วน x 1ใช่ไหมแต่เนี้ยเป็น x 1ส่วน x 2จะสลับกันเพราะมันแปรผกผันกำลัง3เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นเท่ากับ1ส่วน3กำลัง3ก็คือ1ส่วน27ก็ตอบอะไรครับ1ส่วน27 time เนี่ยอย่างข้อ5เงี้ย15เงี้ยเขาบอกว่าให้ m แปรผกผันกับ h กำลัง3เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเราก็ได้เป็น m 2ส่วน m 1ก็จะเท่ากับ h 1ส่วน h 2กำลัง3 h 2 จากลดลง 30% ก็คือจะเหลือ 70% ครับ ของ H1 หรือ 0.7 H1 นั่นเอง หรือเท่ากับ7ส่วน10 H1 เพราะฉะนั้น H1 ส่วน H2 เท่ากับ 10 ส่วน 7 ครับ ก็แทนค่ากลับลงมาตรงนี้ ก็จะเป็น 10 ส่วน 7 กำลัง 3อยากได้เปอร์เซ็นต์ก็คูณด้วยนะครับ 100 เนาะ ก็คือประมาณเท่าไหร่ครับ
เครื่องคิดเลขอีกแล้ว
ใช่แล้ว 10 ส่วน 7 3 4 3 1,000 ส่วนด้วย 343 ก็คือ
ครูครับมันมี
ประมาณ
เข้าโรงเรียนต้องสแกนนิ้วด้วยเหรอ
จุดเก้า ประมาณ 2.9 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ประมาณเท่าไหร่ครับ 290% นะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นนั่นแหละ M เพิ่มขึ้นนั่นแหละนะครับ
Answer is 290%
ใช่ in M 290% in M ครับผม